สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ครับเกมนัดสุดท้ายครับของนัดที่สองในฤดูกาลครับเกมของบลูเวฟชลบุรีเปิดบ้านพบกับราชนาวีนะครับ สำหรับผู้บรรยายครับอยู่กับผมสุรเดชมณีมนและคุณทศพลรัตนะครับ เกมเริ่มนะครับ บลูเวฟชลบุรีกับราชนาวี เตะมุมครับปนัดหยอดมาเอายอดยิงจังหวะนี้โอ้โหมาตามสูตรแล้วครับแต่ซ้ายตรงนี้โดนไม่ดีเท่าไหร่
จังหวะที่เล่นสู่ตรงนี้ครับวิ่งมาซ้ายเลยครับโดนไม่ดี
รินครับช่วยราชนาวีได้ออกบอลเร็วมาเลยยาวมาแล้วได้โหม่งตรงนี้แล้วจอดจอ ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้ ตะวันครับเก็บตกตรงนี้ไม่ได้
วรินครับแล้วคว้างยามาโมงปัดออกมาเข้าทางหนึ่งได้ของตะ
เสียด้วยครับอ่าครับนชนนท์มีเวลาให้มาที่สุภวุฒิเถื่อนกลางโอ้โหเท้าซ้ายพยายามที่จะปั่นลูกนี้แต่ว่าหลุดกรอบไปครับ
เกมนัดแรกนี่ เสียประตูจากจังหวะแบบนี้บ่อยครั้งครับคราวนี้หลุดมาของ
จะข้ามโดนดักหาแล้วครับสุภวุฒิมาที่วรุษยิงฉลับนิดๆโอ้โหบอลมันเปลี่ยนทางแล้วก็หลุดออกหลัง โอ้ยิงแป้งออกเองครับโอ้โหบอลนี้ผิดเหลี่ยมไปเยอะรวมไปถึงพัดด้วยยังมีสุภวุฒิอยู่ข้างหน้าอยู่เอ้าแล้วยิงเองโอ้โหเข้าไปเลยครับเด็ดขาดสุดๆครับประตูแรกของปนัดกิติพานุพงศ์ครับบูเวฟนำแล้ว
ดูภาพช้าครับโอ้โหขวาตรงนี้เรียดเข้ามุมไปเลยครับ อืม หนึ่งศูนย์ครับบูเวฟชลบุรีขึ้น
ไขว่ตรงนี้แล้วงัดต่อถึงด้วยวรุษหวังสมาเอลยิงโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ โอ้ทำสวยมากครับเพลงนี้ของทางบูเวฟ
ข้ามนี่น้ำหนักยอดเยี่ยมมากเลยนะครับหลุดมาตรงนี้นี่วางเท้าเลือกมุมเลยครับแต่ว่า
กลับมาวรุษหวังสมาเอลให้มาที่สุภวุฒิเถื่อนกลางยิงโอ้โหติดเซฟครับ ยังไม่ได้ครับ
คล้องหนีสวยมากเลยครับดูครับคล้องหนีแล้วก็ยิงครับโอ้โห
พลขยับมาแปะแล้วโอ้โหง่ายๆเลยครับ สุดท้ายจบที่ปิยณัฐนุสยาครับโอ้โห
เปิดให้เสาไกลนี่ครับปิยณัฐขอแบบโล่งๆเลยครับ ไม่มีใครไปกดดันนะครับ ตัวที่บังทางบอลอย่างอภิวัฒน์นี่
มาถึงทางพัดด้วยให้มาที่สุภวุฒิคืนแล้วยิงเลยโอ้โหได้ประตูเลยครับ โอ้ง่ายๆเหมือนกันครับ บูเวฟ เซตบอลแล้วก็ ยิงเด็ดขาดมากนะครับ พัดเนี่ยยิงแบบหักคอเสียบมุมเข้าไปเลยน่าจะไม่ได้ยิงแล้วครับแบบนี้โอ้โห จบครึ่งแรกครับ
ก็จบครึ่งแรกไปครับ
ปนัดลุยมาเอาได้ยิงลูกนี้โอ้ลอดขาแล้วแต่ว่าได้ซ้ำอีกทีเข้าประตูครับโอ้โห นาทีนิดๆเท่านั้นเองนะครับเริ่มมายังไม่ถึงนาทีดีซะด้วยซ้ำ
อมปานัทนี่แหละครับที่กินตัวมาได้ครับยิงลูกนี้เซฟได้แล้วครับแต่ว่าโอ้โหมันไม่พ้นอันตรายแล้วครับ พยายามจะสกัดโดยเจษฎาวุฒิเองก็สกัดไม่ขาดครับกลายเป็นตั้งให้กับภพธรได้ยิงเข้าไปเลยครับ
คนออกบอลจะเป็นกฤษดาวงแก้ว งัดมาลูกสูตรให้กับสุภวุฒิยิงโอ้โหจังหวะนี้ติดเซฟของทางอรินผู้รักษาประตูยังยอดเยี่ยม
ดูจังหวะเคลื่อนที่ไปสวยเลย
เปิดยาวแล้วก็โดนดักได้อภิวัตมีเติมมาโดยสุภวุฒิเถื่อนกลางจิ้มลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไปโอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับแต่ว่ายังไม่ได้ประตู
ตรงนี้นี่วิ่งสอดมาสวยเลยครับแล้วก็ดีด
วรุษครับ อภิวัต ในมาสุภวุฒิกระโดดข้ามโอ้โหชนคานโอ้โหแล้วบอลสุดท้ายโดนอรินออกครับ ไม่ได้ครับลูกที่สี่ของบูเวฟ
ตูแรกในเกมนี้ของเจ้าตัวยังไม่มาดูครับน้ำหนักมัน มันแรงไปหน่อยนึงนะครับ อรินเนี่ยไปไม่
เอาเปาโลลงมาครับ คิกอินโอ้ยิงวืดแล้วได้จ้องจอนี่ติดเซฟแล้วโอ้โหกลายว่าเข้าประตูตัวเองแล้วครับแบบนี้ มาครับราชนาวีกลับมาสู่เกมครับสองประตูต่อสามครับ
ยิงเข้าไปครับวืดคนแรกแล้วยิงอุ่มจริงๆน่าจะน่าจะเป็นทำเข้าประตูตัวเองนะครับของพัด นั่นแหละครับบอลย้อนกลับมาโดนพัดนะครับ
รุดให้มาที่อภิวัตตัดเข้ากลางมาให้มาที่เปาโลเกี่ยวแล้วดึงเข้าขวาจิ้มลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหลูกสี่มาจนได้ครับเปาโลบาโบซ่าครับ เอาให้บูเวฟ
ของนั่นแหละครับนี่ครับดึงหลอกจากซ้ายเข้ามาขวาแล้วจิ้มเข้าไปเลยครับโอ้ประตูอย่างอรินนี่ออกมาบล็อกแล้วเจอจิ้มผ่านตรงนี้นี่
สวนด้วยครับมาสี่เลยครับสี่ต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งตรงนี้แล้วได้จบโดยนัชชนนโอ้โหข้ามคานครับไม่ได้เหมือนกันครับฝั่งของบูเวฟ
ขึ้นมาสี่คนตรงนี้นี่ไหลมาเลือกตัวหลังครับแล้วยิงโอ้โหหลุดไปเองครับ อืม
จบเกมครับ
ครับ
ก็กลายเป็นชัยชนะของบูเวฟชลบุรีครับที่คว้าสามคะแนนสองเกมติดต่อกันครับ